การฉีดพ่นนิวทรีทางใบ ต้องฉีดพ่นให้ถูกเวลาและถูกวิธี เพื่อให้พืชได้ประโยชน์สูงสุดในการฉีดพ่น นั่นคือ หนึ่ง ผสมนิวทรีกับน้ำในอัตราส่วนตามที่ผลิตภัณฑ์กำหนดไว้ ซึ่งพืชแต่ละชนิดแต่ละช่วงอายุ จะใช้อัตราส่วนไม่เท่ากัน สอง เลือกเวลาให้ถูก แนะนำให้ฉีดพ่นในตอนเช้า ระหว่าง หกโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า จะมีประสิทธิภาพดีที่สุด หรืออย่างช้าอย่าให้เกิน สิบโมงเช้า เพราะช่วงเช้าอากาศยังไม่ร้อนมาก พืชจะเปิดปากใบกว้างที่สุด ทำให้การดูดซึมทำได้เร็ว และพืชนำไปใช้ต่อในกิจกรรมสังเคราะห์แสงได้ทันที หากฉีดพ่นในตอนเที่ยงหรือบ่าย ช่วงที่อากาศร้อนมาก พืชจะปิดปากใบ เพื่อลดการระเหยของน้ำ และส่งผลให้ดูดซึมสารที่ฉีดพ่นได้ช้าหรือน้อยลง และสารที่ฉีดพ่นจะถูกแดดเผาและระเหยไป ก่อนที่พืชจะดูดซึมไปใช้ได้หมด ส่วนการฉีดพ่นตอนเย็นก็ควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากพืชไม่ดูดซึมสารที่เราฉีดพ่น นอกจากนี้ยังคายน้ำออกมาดันสารที่เราฉีดพ่นทิ้งไปอีกด้วย และกลางคืนอากาศเย็นความชื้นสูง สารที่ฉีดพ่นจะเปียกใบอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืน มีความเสี่ยงสูงทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย มีข้อยกเว้นสำหรับสารชีวพันธุ์หรือจุลินทรีย์ควรฉีดพ่นตอนเย็นถึงค่ำ เพราะจุลินทรีย์จะได้มีเวลาฟื้นตัวหรือขยายตัวตลอดทั้งคืน ขณะที่การฉีดพ่นตอนเช้าหรือเที่ยงจุลินทรีย์ส่วนมากจะถูกแดดเผาตายไปเป็นส่วนใหญ่ สาม ดูสภาพอากาศที่เหมาะสม ควรฉีดพ่นตอนฟ้าเปิดอากาศไม่ครึ้ม ควรดูพยากรณ์อากาศด้วยว่าฝนจะไม่ตก เพราะช่วงที่ฟ้าปิดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นช่วงที่ความชื้นในอากาศสูง พืชไม่ค่อยคายน้ำ ปากใบไม่เปิด ส่งผลให้กิจกรรมการดูดซึมทั้งทางรากและใบลดน้อยลงไปมาก และถ้ามีฝนตกลงมาด้วยก็จะยิ่งเสียหาย เพราะสารที่ฉีดพ่นจะถูกน้ำฝนชะล้างออกไป และถ้าจำเป็นจริงๆ ให้ผสมสารเร่งการดูดซึมลงไปด้วย ก็จะพอช่วยได้บ้าง สี่ ฉีดพ่นให้ถูกวิธี เน้นฉีดพ่นเข้าใต้ใบ เนื่องจากปากใบพืช เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใต้ใบ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บนใบ การฉีดพ่นปุ๋ย ฮอร์โมน หรือสารบำรุงพืชทางใบ จึงควรฉีดเข้าไปที่ใต้ใบ ด้วยหลักการง่ายๆนี้ การฉีดพ่นนิวทรีซุปเปอร์ฮิวมิกสูตรอิออน หรือสารเสริมการเจริญเติบโตต่างๆทางใบ ก็จะมีประสิทธิภาพ พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุด